วิธีเชื่อมบัญชี TikTok Shop Official Account กับ TikTok ทำยังไง มาดูกัน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมบัญชีของเรานะครับ บัญชี TikTok ของเราเนี่ยแหละ เข้ากับบัญชี TikTok Shop Official Account นะครับ ว่าทำยังไงนะ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดู อี พี แรกไปดูก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ หรือเราดูจากตรงนี้ก็ได้นะ จิ้มเข้ามาเสร็จนะครับ นี่จิ้มที่ TikTok ใช่ไหมนะครับ มาที่ออกแบบนะครับ มาที่การเชื่อมโยง อ่ะ เสร็จแล้วมาที่เชื่อมโยง จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ระบบเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราทำการสแกนอ่านข้อมูลให้ดีนะครับ เขาบอกว่าให้เราเข้าไปที่ไหนครับ ให้เราเปิด TikTok ของเราขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด TikTok ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ผมเปิดหน้า TikTok ผมขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่คือ TikTok ของผมนะที่ผมที่ผมจะใช้สแกนนะครับ แล้วเขาบอกว่าให้ไปที่อะไรครับ ไปที่คำว่าค้นหาใช่ไหม แตะที่คำว่าค้นหา อ่า นี่ผมก็แกะแตะที่คำค้นหา แล้วก็ไปที่คำว่าสแกนตรงนี้ใช่ไหมนี่ ที่ค้นหา แล้วไปแตะที่โปรไฟล์นะครับ อ่า นี่มันจะมีคำว่าสแกนอยู่นี่ ตรงนี้เป็นรูปสแกนนะครับ เพื่อนกดสแกนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาสแกนตรงนี้ อ่ะ ดูซิขึ้นไหม อ้าว มาแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ระบบเขาจะทำการบอกเรานะครับ อ่ะ ทีนี้ผมขออนุญาต อันนี้คือผมสแกนแล้วนะ เอามาสแกนปุ๊บหน้าตาขึ้นแบบนี้ ผมขออนุญาตเปิดที่ TikTok นะครับ TikTok ก็จะขึ้นมาแบบนี้ว่าสลับเห็นไหม อนุญาตปุ๊บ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  ตามนี้เลยเห็นไหมนะครับ ตรงนี้เขามีอะไรกดอ่านนิดนึงนะครับ อ่านได้ไหม โอเค ไม่มีอะไรกดย้อนออกมานะครับ ก็คือเขาบอกว่ามีการเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์รูปภาพชื่อที่แสดงนะครับ ลองดูนะ อ่ะ กดปุ๊บ ขออนุญาตนะครับ อ่ะ กดอนุญาตปั๊บ เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราลองกลับเข้าไปดูที่ตรงนี้นะ ในโปรไฟล์ของเรานะครับ ดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง ในระบบนะครับของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมย้อนออกเข้าไปดูในระบบของ TikTok ก่อน อ่า นี่ในหน้าของ TikTok ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของ TikTok ในเว็บไซต์นะครับ อ่า ขึ้นมาแบบนี้ อีเมลแบบนี้นะครับ เชื่อมโยงเลยแบบนี้นะครับ อนุญาตนะครับ ให้เรากดอนุญาตติ๊กตรงนี้ แล้วเราก็กดทำการนะครับ เชื่อมโยงบัญชีปั๊บนะครับ ยินดีด้วยบัญชีคุณเป็นบัญชีทางการแล้วเข้าใจปั๊บโอเคนะครับ เมื่อระบบขึ้นแจ้งมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราทำการเชื่อม TikTok Official Account ของเราเนี่ยนะครับ เข้ากับบัญชีของของ TikTok แล้วก็คือบัญชีชื่อนี้ แต่พอดีบัญชีชื่อของผมเนี่ยใช้ชื่อเดียวกับ TikTok Shop นะครับ ก็คือชื่อผู้ใช้ TikTok Shop นะครับ เนี่ยชื่อผู้ใช้ TikTok เนี่ยนะครับ แล้วก็ชื่อเล่นเนี่ยก็คือเชื่อมกับชื่อนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมเบอร์โทรศัพท์เนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่ม ไอ ดี อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว การเชื่อมเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หน้า ของ TikTok แต่ว่าคราวนี้เรายังไม่เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร เดี๋ยวเราลองมาคลิกตรงนี้ ตรงคลิกตรงเรามาคลิกตรงคำว่าออกแบบแล้วกันอ่ะผมคลิกตรงคำว่าออกแบบนะอ่ะนะครับพอเข้ามาหน้านี้ระบบเขาก็จะแจ้งแจ้งเรานะครับว่าไอ้ตัวระบบการออกแบบเนี่ยจะมาเร็วๆนี้ ทีนี้จะมาเร็วๆนี้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆเนี่ยพอเราเข้ามานะฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเริ่มเปิดตัวนะครับช่วงของเดือนตุลานะครับตุลาช่วงในเดือนตุลาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าในเดือนตุลาในเมื่อไหร่ แต่ว่าเดือนตุลาเนี่ยมีฟีเจอร์นี้มาให้เราใช้แน่นอนนะครับจะมีระบบให้เราออกมาทำแบบหน้าร้านตามรูปภาพแบบนี้เลยนะครับเป็นสัดส่วนของร้านค้าเป็น shop ของเราเลยโดยตรงเนาะนะครับก็รอดู ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันในส่วนของในในมือถือของเราใน TikTok เราเนี่ยหน้าของระบบเป็นยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ มาในหน้าร้านค้าของเรานะครับให้เพื่อนให้เพื่อนๆยืดลงมาหรือว่าทำการ refresh ให้เหมือนการ refresh เนี่ยหนึ่งครั้งพอเราทำเสร็จปั๊บก็จะมีตะกร้าร้านค้าแบบนี้ขึ้นมานะครับก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับจิ้มเข้าไปเลยเห็นไหมก็จะมีร้านค้าของเราขึ้นมามี TikTok Shop ขึ้นมาแบบนี้ นะครับอันนี้คือเป็นการเชื่อมบัญชีแบบบัญชีทางการแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะไม่ก็เชื่อมได้นะครับเพราะว่าเราสามารถยกเลิกได้สามครั้งเนาะอันนี้เชื่อมไปแล้วหนึ่งครั้งแปลว่าเราสามารถยกเลิกได้อีกอีกสองครั้งนะครับเผื่อแบบใครๆอยากลองลองเล่นแต่ว่าอย่าเพิ่งสมัครนะรอให้ฟีเจอร์นี้มานะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตยังไงครับเพื่อนๆก็ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับจะได้อัปเดตทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้าดูข้างในซิของระบบ TikTok มันมีอะไรอาจิ้มเข้าไป นี่เลยนะครับก็จะมีเมนูต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆซึ่งอันนี้ผมลองเข้าไปกดแล้วนะครับระบบในหน้าเนี่ยเราก็กดเข้าไปได้ปกติก็สมัครเป็นในหน้าก็ใช้ได้ ร้านค้าแคมปงแคมเปญอะไรมีเหมือนกันปกติเลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเดี๋ยวก็ต้องรอนะครับ ตุลาเราได้เจอฟีเจอร์นี้แน่นอนนะครับเรื่องของตัว TikTok Official Account นะครับก็ฝากให้เพื่อนติดตามไว้แล้วกันเนาะโอเคเหมือนเดิมก่อนจบฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตใน อี พี ที่สามนะครับเพื่อนๆไปแล้วสวัสดีครับ